สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาสรุปข่าวกันวันนี้วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาสรุปทุกปมดราม่านะครับ ที่ทำให้เมสันเมาท์เลือกย้ายออกจากเชลซีนะครับ เมื่อวานเปิดตัวไปแล้ว แล้วก็มีอัปเดตไกเซโดกับการยืนยันว่าเชลซีจะล่าตัวรุกเพิ่มเติมด้วยนะครับ จะเป็นใครรอฟังกันได้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนครับ เริ่มจากนี้เลยนะครับ ใครกำลังมองหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกๆหลานๆนะครับ ไปที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia เป็น Offshore School เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลยนะครับ แล้วก็ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด สิบสอง สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลยนะครับ มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection และสมศ เปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก นะครับ ติดต่อทางเพจหรือโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า เจ้าของแฟนเชลซีด้วย ไอ ดี ไลน์ ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับ ฝากนี้ด้วยครับ You Drink Don't Drive นะครับ สร้างความปลอดภัยบนท้องถนน เพื่อสร้างสังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ เจอกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ได้แล้ววันนี้นะครับ พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษได้เลยนะครับ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับส่วนใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันไปจัดที่ร้าน Kodcool Perfume ได้เลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็มมีให้เลือกเป็นร้อยกลิ่น Dior Chanel Jo Malone มีครบ เจ้าของแฟนเชลซีสอบถามได้น้ำหอมไปทำงานไปออกกำลังกายไปหาสาวๆมีหมดเลย แล้วก็ตอนนี้ใน Shopee นะครับ เดี๋ยวจะมี Flash Sale โปรโมชั่นวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด นะครับ ลดราคาน้ำหอมช่วงเที่ยงคืนถึงตีสองแล้วก็เก้าโมงถึงเที่ยงห้ามพลาดเด็ดขาดลดราคาเพียบเลยใน Shopee มีโค้ดส่วนลดจากช่องปีเตอร์โบ๊ทด้วยนะครับสั่งครบ หนึ่งพัน บาทลด หนึ่งร้อย บาท แต่จริงๆก็มี ลาซาด้า มี TikTok ด้วยนะครับ ฝากไปติดตาม Kodcool Perfume ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแฟนเชลซีนะครับ ไปติดตามช่องใหม่ของปีเตอร์โบ๊ทด้วยนะครับ คนคลั่งบอล by ปีเตอร์โบ๊ทตอนนี้ผู้ติดตาม สองหมื่นห้าพัน Subscribe แล้วนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวกันนะครับ เริ่มกันที่ผลงานแก๊งลูกกอกขนองของเชลซีนะครับ เมื่อวานมีแข่งยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด รอบรองชนะเลิศนะครับ เริ่มจากทีมชาติอังกฤษก่อนเจอกับอิสราเอล เจ้าหนูรีวายโควิลนะครับ ได้ลงตัวจริงต่อเนื่องเลย ขณะที่โนนี่มาดูเอเคนะครับ นัดนี้หลุดไปเป็นตัวสำรอง แต่อังกฤษก็ยังโชว์ฟอร์มโหดนะครับ ถล่มไป สามศูนย์ ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ แล้วก็เกมรับของอังกฤษเนี่ย พีคต่อเนื่องจริงๆนะครับ จนถึงตอนนี้นะ ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มมาจนถึงรอบ แปด ทีมสุดท้าย รอบรองชนะเลิศ ยังไม่โดนยิงสักประตูเลยครับ เกมรับดีมากๆ แล้วก็มีแฟนเชลซีตัดคลิปเฉพาะของฟอร์มลีวายโควิลมาให้ดูกันในโลกโซเชียล ก็ไปดูมาจังหวะโชว์เกมรับเนี่ยไม่ได้เยอะมาก แต่จังหวะการขึ้นบอลจากกองหลังนี่เป็นตัวสำคัญเลย ดูทรงแล้วเนี่ยจุดเด่นหลังสุดของลีวายโควิลคือการใช้เท้าเล่นกับบอล เป็น ball playing defender เต็มตัวนะครับ จังหวะการกล้าจ่ายออกให้แบ็กซ้ายหรือปีกซ้ายแบบยากๆ การแทงยาวทะลุขึ้นหน้าเนี่ยสวยๆหลายครั้งเหมือนกัน คือเชื่องเท้าแล้วก็ครองบอลได้อย่างมั่นใจ ถ้ากลับมาปรีซีซั่นกับเชลซีแล้วเล่นได้แบบเนี้ย เล่นเหมือนฟอร์มที่ทำกับไบรตันมาเนี่ย ผมว่ากองหลังเชลซีทุกคนมีหนาว อาจจะมีแบบไม่หนาวคนเดียวคือเตียโกซิวา เพราะการันตีตัวจริงอยู่แล้วถ้าเกิดไม่เจ็บ แต่คนอื่นๆเนี่ยโฟฟาน่า ชาโลบา บาเดียชิล พวกเนี้ยมีหนาวถ้าเกิดโควิลเล่นได้แบบนี้นะครับ ส่วนมิไฮโลมูดริกนะครับ อีกหนึ่ง นักเตะของเรานะครับ ไปเล่นรายการนี้เหมือนกันนะครับ เมื่อวานรอบรองชนะเลิศเล่นให้กับยูเครน ยู ยี่สิบเอ็ด เจอกับสเปน โดนสเปนถล่มไปเละเลยครับ ห้าต่อหนึ่ง แต่ฟอร์มส่วนตัวของมิไฮโลมูดริกดีมากนะครับ จังหวะที่ยูเครนยิงประตูได้เนี่ย มีมูดริกโชว์พริ้วหลบแนวรับสเปนหลังหักเลยครับ ก่อนจะเปิดให้เพื่อนยิงก็ถือว่าได้แอสซิสต์ แล้วก็มีอีกจังหวะหนึ่งครับ เลี้ยงหลบไปหนึ่ง หลบไปสอง พลิ้วมาก เปิดเข้ามาแต่เพื่อนยิงไม่คมก็เลยไม่ได้ประตูเพิ่ม แต่โดยส่วนตัวคิดว่าได้ดูฟอร์มแบบเป็นนัดๆ ตั้งแต่นัดที่แล้วมาจนถึงนัดเนี้ย เอ่อ มูดริกดูมีความมั่นใจกลับมาพอสมควร คือกล้าเลี้ยงกล้าลุยแล้วก็ไม่ได้จับบอลโลกไม่ได้ลั่น เหมือนตอนที่อยู่กับเชลซีแล้วก็ขอให้เอาความมั่นใจตรงนี้โอเคแหละอาจจะไปไม่ถึงรอบชิงไปไม่ถึงแชมป์แต่ฟอร์มสองนัดหลังสุดของมูดริกคือเล่นดีมากจริงๆ ขอให้กลับมาปังๆแล้วกันนะครับ เป็นตัวความหวังเลยทั้งมูดริกทั้งลีวายโควิลนะครับอ่ะนี่คือฟอร์มดาวรุ่งของเรา ทีนี้ครับ ไปดูเรื่องของเมสันเมาท์ครับเมื่อวานเปิดตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการไปแล้ว ค่าตัวก็ตามที่รายงานกันไปนะครับ รวม add-on หกสิบ ล้านปอนด์ใส่เสื้อเบอร์เจ็ดเลยครับ เบอร์ระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใส่เบอร์นี้เลยนะครับ เปิดตัวเมื่อวานไปแล้วนะครับ ก็ทีนี้ครับ นอกเหนือจากเรื่องของการเปิดตัวเนี่ย ผมจะไม่พูดถึงเรื่องคลิปอำลาแล้วนะ เพราะว่าผมพูดไปเมื่อวานแล้ว อาจจะมีดราม่าเรื่องทรงผมอะไรพวกนี้ซึ่งอ่ะก็แล้วแต่มุมมอง แต่ทีนี้ครับไอ้จุดที่ผมว่ามันควรฟังและต้องฟังก็คือ สาเหตุสำคัญที่สุดและเป็นการสรุปทุกดราม่าทั้งหมดว่า ทำไมเมาท์เลือกย้ายออกจากเชลซีทั้งที่เป็นเด็กปั้นอยู่กับเชลซีมาตั้งแต่เด็กวันนี้ทางไซมอนจอห์นสันนะครับนักข่าวสายเชลซีของ The Athletic ยู เค เขารายงานให้ฟังตั้งแต่ต้นยันจบนะครับมีหลายเรื่องที่ชวนดราม่าพอสมควรนะครับอ่ะผมแปลให้ฟังแบบละเอียดเลยนะครับ ไซมอนบอกว่า อันที่จริงเชลซีอยากคุยสัญญาใหม่กับเมาท์ตั้งแต่จบนัดชิง ยู ซี แอล เลยครับ โอ้โห ถ้าเกิดต่อตอนนั้นนะ สองแสนห้าหมื่น นี่สบายนะครับ แต่ตอนนั้นเหมือนกับนักเตะก็ยังไม่ได้เรียกร้องอะไร ยังอิ่มเอมกับการเป็นแชมป์ยุโรปอยู่ เชลซีก็โอเคไม่เป็นไร ก็ไปโฟกัสกับอันโตนิโอ รูดิเกอร์ แล้วก็คริสเตนเซน เพราะว่าเหลือสัญญาแค่ หนึ่ง ปีพอดี แต่เชลซีก็มาซวยโดนคว่ำบาตรครับ มีการเปลี่ยนเจ้าของสโมสรสุดท้ายพลาดโอกาสในการต่อสัญญาทั้งคู่เลยนะครับ ทั้ง รูดิเกอร์ ทั้งคริสเตนเซน มันก็เป็นบทเรียนให้กับเชลซีทราบว่าจะไม่ยอมเสียตัวหลักแบบฟรีๆอีกแล้ว ถ้าใครมีแนวโน้มจะหมดสัญญาและไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ หลังจากนั้นก็คือขายอย่างเดียว ตอนที่เปลี่ยนเจ้าของเป็นท็อดโบลี่เนี่ย ก็ก็อยากต่อสัญญากับเมาส์มากๆ แล้วความคิดนักเตะตอนที่โบลี่มาใหม่ๆ ก็อยากอยู่ต่อเหมือนกันนะครับ เช่นตอนไป pre-season ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย รู้ทั้งรู้ว่ามีทีมอื่นให้ความสนใจด้วยนะครับ ทีมอื่นก็สนใจตัวเมาท์ด้วย แต่ว่าเขาก็ยังโฟกัสกับเชลซีเท่านั้นนะครับ แต่จุดเปลี่ยนจริงๆนะครับ จุดเปลี่ยนเลยของดีลเนี้ย ก็ต้องบอกแฟนเชลซีว่ามันเริ่มต้นจากการที่เชลซีไปเซ็นสัญญากับราฮีมสเตอร์ลิงแล้วก็คาริดูคูลิบารีมานะครับ คูลิบารีกับสเตอร์ลิงนะ เชลซีเนี่ยตอนที่เซ็นสองคนเนี้ยข่าวบอกว่ายังไม่ได้ใช้นโยบายใหม่เรื่องค่าเหนื่อย คือสเตอร์ลิงกับคูลิบารีเนี่ยได้เท่ากัน ค่าเหนื่อยสูสีกันประมาณ สามแสน ต้นๆเลย แล้วไม่มีขึ้นไม่มีลด คือเป็น fixed rate ไม่ว่าทีมจะผลงานแย่ยังไง ค่าเหนื่อยเท่านี้ แต่พอเซ็นสองดีลนี้ไปให้ค่าเหนื่อยเยอะมาก สองคนรวมกัน หกแสน กว่าปอนด์เนี่ย บอร์ดบริหารเชลซีเริ่มมีไอเดียว่า เฮ้ย ถ้าแม่งเซ็นแบบนี้ทุกดีล แล้วถ้าเกิดผลงานทีมตก ไม่ไหวว่ะ เชลซีก็เลยเปลี่ยนนโยบายใหม่หลังจบสองดีลนี้ครับ นั่นก็คือ ค่าเหนื่อยหลังจากนี้ไม่ว่าจะเซ็นสัญญานักเตะใหม่คนไหนเข้ามา หรือต่อสัญญากับคนปัจจุบัน ค่าเหนื่อยจะมาในรูปแบบ add-on นะครับ แล้วก็วัดจากผลงานการเล่น ถ้าฟอร์มดี ทีมได้ไปเล่น ยู ซี แอล ค่าเหนื่อยคุณจะโหดมหาศาล แต่ถ้าเกิดฟอร์มส่วนตัวคุณไม่ดี ยู ซี แอล ก็ไม่ได้เล่น ต้องลดค่าเหนื่อยลงมาเพื่อไม่ให้เพดานค่าเหนื่อยสโมสรสูงเกินไป และแนวทางนี้เอามาใช้ตอนคุยสัญญาฉบับใหม่กับริสเจมส์ เจมส์ไม่มีปัญหาครับ เจมส์ต่อสัญญากับเชลซี ซึ่งแน่นอนครับฤดูกาลหน้าเชลซีไม่ได้เล่น ยู ซี แอล เดี๋ยวริสเจมส์โดนลดค่าเหนื่อยแน่นะครับ ปัจจุบันเจมส์รับอยู่ประมาณประมาณนะ สองแสนห้าหมื่น ถ้าให้คำนวณเนี่ยโดนลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่หลายสื่อบอกมาเนี่ย เท่ากับว่าริสเจมส์น่าจะเหลือค่าเหนื่อย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ในฤดูกาลหน้า ข่าวบอกว่าเชลซีเนี่ยยินดีเสนอค่าเหนื่อยให้กับเมสันเมาท์เนี่ยเรทใกล้เคียงกับริสเจมส์เลยนะครับ เชลซีก็มองว่าทั้งคู่ก็อยู่ในระดับเดียวกันควรได้สูสีกัน ข่าวที่บอกว่าฝั่งเมสันเมาท์เรียกค่าเหนื่อย สามแสน เลยเนี่ย เขาบอกว่าไม่เป็นความจริง เอเย่นปัดมาตลอด แล้วก็ข่าวที่บอกว่าเชลซีขึ้นค่าเหนื่อยให้เมาท์แค่ สามหมื่น ปอนด์ทางเชลซีก็บอกว่าไม่จริง ย้ำว่ายื่นใกล้กับรีซเจมส์แต่ รายงานจากไซมอนจอห์นสันบอกว่าแม้ว่าจะยื่นให้ใกล้กับรีซเจมส์แล้วอะเมสันเมาท์ก็ยังเรียกค่าเหนื่อยในระดับใกล้กับสถิติสโมสรเหมือนเดิมซึ่งถ้าเกิดดูตอนนั้นเนี่ยค่าเหนื่อยสถิติเนี่ยมันเป็นของพวกลูกากูสเตอร์ลิงคูลิบารีพวกนี้ใช่ไหมครับประมาณ สามแสนสองหมื่น แสดงว่าเมาท์ก็น่าจะเรียกเกือบเกือบ สามแสน จริงซึ่งปัญหาก็คือทีมงานของเมสันเมาท์มองว่า ทำไมสเตอร์ลิงกับคูลิบารีได้สิทธิพิเศษเหนือกว่าคนอื่น ถ้าอนาคตทีมฟอร์มตกไม่ได้เล่น ยู ซี แอล ทำไมไม่โดนลดเงินแต่ถ้าตัวเขาหรือเจมที่เซ็นไปก่อนแล้วเนี่ยที่จะต่อสัญญาใหม่ทำไมต้องมายอมลดเงินด้วยเขาก็มองว่ามันไม่แฟร์ นะครับบวกกับสัญญาที่เชลซียื่นมาให้ให้เกินห้าปีเมสันเมาท์ไม่อยากเซ็นกับเชลซียาวเวอร์เกินไปเพราะมองว่าตัวเองยังอายุน้อยถ้าไปเซ็นยาวเกินห้าปีพอหมดสัญญาเนี่ยอายุเกือบสามสิบ มันไป หาค่าเหนื่อยโตๆก้อนสุดท้ายในช่วงช่วงวัยกำลังพีคเนี่ยมันจะยากกว่าเก่ามันเป็นการตัดโอกาสตัวเอง แหล่งข่าวบอกว่าเชลซียื่นข้อเสนอให้เมาท์หลายรอบมากๆครับ มีการยื่นไป สี่ห้า รอบแพ็กเกจรวมทุกอย่าง confirm ว่าตัวเลขใกล้กับรีซเจมแสดงว่าเงินจริงๆคือก็ได้เกือบๆเท่ากับรีซเจม สองแสนห้าหมื่น เลยนะครับแต่สายข่าวของเมาท์สวนกลับมาบอกว่ายื่นมาแค่สองรอบเท่านั้นอันนี้ไม่รู้ใครโกหกแต่เชลซีก็ยังไม่ยอมแพ้ครับท็อตโบลี่มีการบินไปกาตาร์ช่วงก่อนเริ่มบอลโลกจะต่อสัญญากับเมาท์ให้ได้แต่เมาท์ก็ไม่เอาอยากโฟกัสบอลโลกซึ่งแกเรตเซาเกตก็ไม่เห็นด้วยควรให้นักเตะเน้นบอลโลกไปก่อนนะครับก็ตามหลักอยู่แล้วคนเตะบอลโลกจะให้ไปต่อสัญญาก็ก็แปลกจริงๆนะครับ อีกปัญหาหนึ่งคือเรื่องของลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ทีมงานของเมสันเมาท์ไม่โอเคกับข้อเสนอเชลซีแต่ดราม่าคือฝั่งเชลซีบอกว่าเรื่องนี้ไม่จริงนะครับแล้วก็มีการตั้งคำถามว่าเมาท์เนี่ยอยากรอต่อสัญญาหลังบอลโลกหรือเปล่าเผื่อฟอร์มดีๆจะได้แบบมาคุยกับเชลซีอีกรอบเนี่ยขอค่าเหนื่อยแบบมหาโหดได้นะครับแต่สุดท้าย ทุกอย่างพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเพราะเมสันเมาท์เล่นบอลโลกไม่ดีนะครับระยะหลังหลุดเป็นตัวสำรองด้วยแล้วพอกลับมาเนี่ยเชลซีก็ยังคุยสัญญาใหม่อยู่ดีนะตอนแรกเหมือนจะมีช่วงที่ทิศทางเริ่มดีแล้วแต่เหมือนทีมของเมาท์และคุณพ่อเซ็งที่หลังบอลโลกเนี่ย ไปเอาผู้บริหารมาคุมมาคุยแทนไปเอาพอลวินสแตนลีย์มาซึ่งเป็นผู้บริหารใหม่เขาก็มองว่าที่ผ่านมาก็คือคุยกับเจ้าของสโมสรมาตลอดไปเอาคนอื่นมาคุยแทนทำไมมันเหมือนการเจรจาต้องมาเริ่มใหม่หมด และฝั่งเมาส์ก็ได้ยินข่าวลือมาว่าเชลซีจะใช้ trick ใครไม่ต่อสัญญาก็ขายเลยทำให้ตัวเมาส์คุณพ่อเมาส์แล้วก็เอเย่นเมาส์โมโหมาก จากนั้นเมาส์ฟอร์มตกหนักทุกอย่างหยุดชะงัก ทีมของเมาส์ก็เลยเปลี่ยนเอเย่นใหม่เชลซีก็มองว่าไม่โอเคนะครับเพราะว่าเปลี่ยนสองรอบแล้วเปลี่ยนเพราะอยากย้ายออกหรือเปล่า แต่เชลซีถามว่ายังตื้อไหมก็ยังตื้อนะก็ยื่นให้ใหม่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็นสัญญาระยะสั้นเพื่อซื้อเวลา แต่ทีมของเมาส์เนี่ยมองว่าเชลซีไปเหยียดหยามเขาเพราะว่า ข่าวบอกว่าไอ้สัญญาระยะสั้นที่ยื่นไปให้ค่าเหนื่อย สองแสน เชลซีใส่ออปชั่นค่าฉีกสัญญาไปด้วยก็คือถ้าเกิดตอบตกลงแล้วมีทีมไหนมายอมจ่ายเงินเจ็ดสิบล้านปอนด์เนี่ย เชลซีลังไม่ได้ต้องขายทันทีทีมของเมาส์ก็เลยมองว่าเชลซีไม่ให้เกียรติให้สัญญาระยะสั้นและมีค่าฉีกมันเหมือนกับต่อไปงั้นๆเพื่อให้ขายได้ค่าตัวมหาศาลมากยิ่งขึ้นอารมณ์ประมาณนี้บวกกับทีมงานฝั่งเชลซีก็มองว่าฟอร์มของเมาส์ตอนนั้นเนี่ยไม่ควรได้รับค่าเหนื่อยสูงไปกว่ารีซเจมส์ฟอร์มไม่ดีจริงๆควรจะอยู่ในเต็มที่มากสุดก็ควรระดับเดียวกันซึ่งตอนนั้นฟางเส้นสุดท้ายมันขาดไปแล้ว เมสันเมาท์ตัดสินใจแล้วว่าไม่อยู่ต่อย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่าส่วนเชลซีก็มองว่า คุยยังไงก็ไม่ต่อสักทีงั้นอ่ะงั้นก็โอเคจบเลิกคุยกันไปและสุดท้ายก็เป็นเมสันเมาท์ได้ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เอ่อจากฟังเรื่องราวทั้งหมดแบบละเอียดที่ผมแปลให้เนี่ย มันเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าไงอะจังหวะเวลา timing มันไม่ลงล็อกกันเลยเนาะคือไอตอนฟอร์มดี ก็ไม่คุยสัญญากันแบบจริงจังมาคุยกันจริงจังตอนฟอร์มตกมันก็เลยเข้าใจทั้งสองมุมที่ตัวเมาส์ก็อาจจะมองว่าก็ตัวเองเคยฟอร์มดีเพิ่งฟอร์มตกก็อยากได้ค่าเหนื่อยระดับสูงๆหน่อยส่วนเชลซีก็มองว่าเอ้าฟอร์มตกจะมาเรียกค่าเหนื่อยสูงได้ยังไงก็อารมณ์ประมาณนี้มันมันต่างคนต่างมีเหตุผลเป็นของตัวเองนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญส่วนไอ้เรื่องของ คูลิบาลี่กับราฮีมสเตอร์ลิงเนี่ยผมมองว่าจริงๆตอนนั้นคือช่วงช่วงนั้นเชลซีมีการเปลี่ยนเจ้าของใหม่ไม่นานใช่ไหมครับบางทีอาจจะยังไม่ได้คิดไอ้เรื่องค่าเหนื่อยแบบ add-on ไงเพิ่งมาอ๋อนึกได้ทีหลังแต่พอมันมีเซ็นไปแล้วเนี่ย ทีมงานของเมาส์คุณพ่อของเมาส์และเอเย่นของเมาส์เขาก็มีสิทธิ์ในการจะเรียกว่าอ่าแต่มันเคยมีเคสแบบนี้นะซึ่งฝั่งเชลซีก็พยายามโต้แย้งว่าเอ้าแต่เพื่อนนายริสเจมยังยอมเลยริสเจมได้ สองแสนห้าหมื่น ปีหน้าฟอร์มตกลดค่าเหนื่อยลงมาเหลือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าหมื่น ริสเจมยังยอมทำไมเมาส์ไม่ยอมและเชลซีก็อ่ะคูลิบารีสุดท้ายก็ขายสเตอร์ลิงก็ไม่รู้จะอยู่นานหรือเปล่าในอนาคตก็เนี่ยนะครับมันคือเรื่องของจังหวะการคุยที่มันไม่ลงตัว timing มันผิดเพี้ยนไปหมด ช็อต feel ไปค่อนข้างเยอะก็ก็อ่ะตามนี้สุดท้ายก็คือจบนะครับเมาส์เป็นนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนเชลซีหลังจากนี้เราก็มาโฟกัสกันที่เรื่องของเราต่อนะครับอ่ะคิดเห็นยังไงลองแสดงความเห็นกันมาได้แต่รบกวนไม่ดราม่านะครับหมายถึงความเห็นนะอย่าดราม่าเกินไปเพราะว่าเราก็ต้องให้เกียรติความเห็นที่แตกต่างคนที่ มองว่า เข้าใจเมาส์มากๆไม่โกรธอะไรเมาส์เลยก็อย่าไปด่าคนที่เขารู้สึกไม่โอเคส่วนคนที่รู้สึกไม่โอเคก็อย่าไปด่าคนที่เขาโอเคเขารับได้มันไม่มีใครที่จะมีความคิดความรู้สึกเหมือนกันหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับแล้วนี่มันเป็นดีลเด็กปั้นสโมสรที่โตมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยคนจะมีความ hurt เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยผมว่าก็เข้าใจกันได้เพราะฉะนั้นโปรดเคารพความเห็นซึ่งกันและกันนะครับอ่ะทีนี้ครับไปดูความเห็นของริสเจมส์นะครับโพสต์อำลาริสเจมส์บอกว่า จะเริ่มต้นยังไงดีล่ะเรารู้จักกันมาตั้งแต่หกขวบเราโตมาด้วยกันมีเส้นทางที่คล้ายกันในทีมชุดใหญ่ภูมิใจนะที่ได้เล่นร่วมกันเห็นเมาส์มาตั้งแต่เด็กจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่เหมือนทุกวันนี้เมาส์ทำให้ตัวเองและครอบครัวภูมิใจมากๆเรามีช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพร่วมกันจะจดจำไปตลอดมันน่าเศร้าที่ต้องบอกลาขอให้นายมีความสุขนะขอให้ร่างกายแข็งแรงโชคดีกับการผจญภัยครั้งใหม่ซึ่งสำหรับผมแล้วเมาส์จะยังเป็นสีน้ำเงินในใจผมตลอดไป ส่วนเบนชิลเวลครับบอกว่า เป็นวันน่าเศร้าสำหรับทุกคนที่เชลซีเมาส์คือหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผมอยากมาเชลซีเลยนะผมดีใจที่ได้เล่นร่วมกับเมาส์เรามีความทรงจำที่ดีที่สุดร่วมกันและผมก็ดีใจมากที่ได้เล่นร่วมกับเขาในสนามขอให้นายโชคดีกับบทบาทใหม่ในอนาคตรักนะไอ้น้องชายนะครับอ่ะตามนี้ไปดูเรื่องของคริสเตียนพูลิซิกกันหน่อยครับมีรายงานจากเจมส์ฮอนแคสเซิลเมื่อวันมาคนแรกๆของ The Athletic ยู เค บอกว่า เอ ซี มิลานได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อคริสเตียนพูลิซิกเป็นหนที่สองครับราคา ยี่สิบสอง ล้านยูโรตีเป็นเงินปอนด์ก็คือ สิบแปดจุดเก้า ล้านปอนด์ หลังจากที่ยื่นมาหนแรกแค่ สิบสี่ ล้านยูโรหรือว่า สิบสองจุดสี่ ล้านปอนด์เนี่ยเชลซีปฏิเสธไปซึ่งข้อเสนอใหม่ที่มิลานยื่นเข้ามาเนี่ยตัวเลขเนี้ยใกล้เคียงกับที่เชลซีต้องการมากขึ้นแล้วแต่เห็นฝั่งกระแสอิตาลีบอกว่าไอ้เงินเนี่ย สิบแปดจุดเก้า มันมีเงินต้นแล้วก็ add-on นะ อันที่จริงโอลิมปิกลียงให้แพงกว่าครับให้ดีสุดเลย ยี่สิบห้า ล้านยูโรเลย ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์แต่ใจนักเตะไม่อยากไปลียงครับอยากไป เอ ซี มิลานมากกว่าแล้วก็ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับ เอ ซี มิลานได้แล้วด้วยแถมในอดีตเชลซีความสัมพันธ์กับมิลานก็ดีครับดิวชิรูโทโมรีบากาโยโกแล้วก็ล่าสุดรูเบนลอฟตาชิกซึ่งหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่มิลานอยากได้พูลิซิกมากๆเพราะว่าเซ็นไปอ่ะไม่กระทบโควต้า non อี ยู เนื่องจากพูลิซิกอาจจะเป็นชาวอเมริกันก็จริงแต่มีสัญชาติโครเอเชียด้วยนะครับเป็นชาวโครแอตด้วยนะครับจากทางฝั่งของคุณปู่ของเขาแต่กรณีของลอฟตัสชีกที่มิลานเซ็นไปอันนั้นเป็นโควต้า non อี ยู นะเพราะว่าตอนนี้ทางอังกฤษแยกตัวออกมาจากสหภาพยุโรปแล้วนะครับถ้าขายพูลิซิกได้ราคานี้ คำนวณตามกฎ Financial Fair Play มูลค่าปัจจุบันของพูลิซิกคือ สิบเอ็ดจุดหก ล้านปอนด์ถ้าขายได้ สิบแปดจุดเก้า บวกลบกันแล้วเชลซีจะได้กำไร เจ็ดจุดสาม ล้านปอนด์ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะตอบตกลงหรือเปล่านะครับ มีเรื่องของอันเดรซานโตสมาฝากด้วยครับกองกลางดาวรุ่งของเรามารายงานตัวฝึกซ้อมแล้วนะครับรายงานจากนิซ่าคินเซล่าบอกว่า ทาง เอฟ ซี ปอร์โตอยากจะยืมตัวซานโตสครับแต่ว่าเดี๋ยวมาริซิโอโปเชติโนขอตัดสินในช่วงปรีซีซั่นก่อนว่าดีพอเล่นชุดใหญ่ได้ไหมถ้ายังต้องเก็บเวลก็อาจจะปล่อยยืมตัวก็ได้รายงานบอกว่าเชลซีกำลังขาดมิดฟิลด์เยอะด้วยครับอย่ามองข้ามโอกาสซานโตสอยู่ต่อนะเพราะว่าปล่อยไปทั้งเมาส์โควาซิตลอตตาชิกกองเต้เพียบแดนกลางถามว่ามีสนใจคนอื่นบ้างไหมตอนนี้ก็มีสนใจมอยเซสไกเซโดสนใจกาบี้เบกาแล้วก็มีสนใจโรมิโอลาเวียนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็คือเรื่องของอันเดรซานโตสนะครับก็เห็นด้วยว่าอย่าเพิ่งรีบปล่อยเกินไปรอดูฟอร์มปรีซีซั่นก่อนอาจจะดีมากๆก็ได้นะครับ ไปดูกันที่ข่าวนี้ครับ เรื่องของมอยเซสไกเซโดเนี่ยคือมันคืบหน้าช้าจริงๆแต่ฟาบริซิโอโรมาโนเขาก็ออกมารายงานเรื่อยๆนะเขาก็บอกว่าเชลซีกับไบรตันกำลังเจรจากันอยู่จริงๆเป็นการคุยทางตรงซึ่งตัวนักเตะ say yes กับเชลซีไปนานแล้วเหลือแค่เรื่องของสโมสรเท่านั้น โรมาโนบอกว่าตอนนี้ในแง่ของกระแสที่ออกมาตามหน้าสื่อเนี่ยมันคือเงียบมากแต่เบื้องหลังอะคุยกันจริงจังมากแล้วก็ต้องใช้เวลาต่อไป โรมาโนพูดในช่อง YouTube เพิ่มเติมคำว่าหนเนี่ยคือคุยจริงจังมากๆยังไม่รู้ว่าจะได้ข้อสรุปตอนไหนนะแต่มันมีท่อนหนึ่งที่สำคัญครับคือโรมาโนบอกว่านอกจากจะไปโฟกัสกับดาวรุ่งบราซิลอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย เชลซีกำลังทำงานหนักเรื่องล่าตัวรุกเพิ่มเติมด้วย เขาบอกแบบนี้ ล่าตัวรุกเพิ่มเติมด้วยแต่ลำดับความสำคัญยังเป็นมอยเซสไกเซโดนะครับซึ่งโรมาโน่ครับไม่ได้บอกว่า เอ๊ะตัวรุกอีกคนหนึ่งที่เชลซีกำลังล่าอยู่เนี่ย คือใครเขาไม่ได้พูดในคลิปแต่เขา confirm ว่าเชลซีก็เจรจาควบคู่นะไกเซโดก็คุยตัวรุกอีกคนหนึ่งก็คุยเหมือนกันคือคุยคู่กันไปแต่อาจจะเน้นไกเซโดมากกว่าเพราะว่าเป็นลำดับความสำคัญสูงสุดซึ่งถ้าเกิดดูจากทิศทางกระแสข่าวตอนนี้อ่ะมันมีชื่อใครบ้างล่ะ คุณจะนับกาบรีเบกาก็ได้เพราะเบกามันก็เล่นได้ทั้งเบอร์แปดเบอร์สิบนะครับคุณจะนับมาติอุสฟรันกาดาวรุ่งบราซิลก็ได้ที่มีข่าวกับเชลซีหรือจะเป็นรายานเชอร์กี้ไหม playmaker จากโอลิมปิกลียงพวกนี้ก็มีข่าวกับเชลซีแล้วไม่ได้เป็นรายงานแบบเล็กๆนะอย่างเดอะการ์เดียนก็รายงานว่าเชลซีสนใจจริงๆก็ดูแล้ว จบจากไกเซโด เชลซีอาจจะซื้อตัวรุกอีกสักคนหนึ่งนะครับซึ่งถ้าถามว่าทำไมถึงซื้อถ้าให้ผมวิเคราะห์นะหลักๆเลยก็คือ เมาส์ก็ย้ายฮาแวร์ตซ์ก็ย้ายนั่นหมายความว่ามันไม่มีตัวสำรองของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูในตำแหน่งกลางรุกนะหรือแม้แต่ตำแหน่งปีกเนี่ยถ้าเกิดปล่อยพูลิซิกปล่อยซีเยกปล่อยโอดอย ปล่อยเมาส์ที่ก็พอเล่นด้านข้างได้ออกไปเนี่ยปีกมันจะเหลือแค่สเตอร์ลิงมูดริกแล้วก็มาดูเอเคสามคนผมก็เลยรู้สึกว่า ไม่แน่เหมือนกันนะ ซื้อตัวรุกที่เล่นกลางรุกได้แล้วก็ยืนปีกพอได้เนี่ย ไม่แน่เหมือนกันสำหรับเชลซีก็เดี๋ยวรอดูกันว่าตัวละครลับที่ว่าจะเป็นใครก็โดยส่วนตัวผมเชียร์เชอร์กี้นะ ดูฟอร์มการเล่นมาแล้วประทับใจอยู่พอสมควรเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็ดูมีเซนส์ในการปั้นเกมด้วยนะครับ และโรมาโน่ก็ย้ำบอกว่าเชื่อผม trust me ใจเย็นบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้นในดีลของไกเซโด things are happening ก็บอกงี้มันเป็นกระบวนการเบื้องหลังแล้วก็ต้องรอต่อไปนะครับ เออ ก็รอดูรอมานานแล้วไม่ไม่คืบหน้าสักที ปิดท้ายสั้นๆกำลังจะได้ดาวรุ่งอีกแล้วครับ แพทริกบอยแลนด์จาก The Athletic ยู เค ครับ บอกว่าเชลซีกำลังจะได้ตัวอีเช่ซามูเอลสมิธแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด จากเอเวอร์ตันค่าตัวเกือบเกือบสี่ล้านปอนด์เจ้าตัวเล่นดีกับเอเวอร์ตันชุดเยาวชนแล้วก็ติดทีมชาติอังกฤษชุดเล็กมาทุกรุ่น ตั้งแต่ ยู สิบห้า ยู สิบหก แล้วก็ ยู สิบเจ็ด คือเชลซีก็ขยันเซ็นดาวรุ่งจริงๆนะ คือแล้วอันนี้ผมก็ชวนงงโอ้โหคาดคือไอไอก่อนนั้นเนี้ยที่ไปเซ็นดาวรุ่งมาสองคนที่ประกาศดาวรุ่งโปรตุเกสคนหนึ่งแล้วก็มาโตสดาวรุ่งอังกฤษคนหนึ่งอันนั้นเซ็นฟรีอ๋อโอเคเข้าใจ อันนี้เสียเงินนะครับ เกือบเกือบสี่ล้านปอนด์แล้วผมก็แอบคิดนะว่าแบ็กซ้าย เบนชิเวลก็กำลังหนุ่มแน่นคูคูเรย่าก็ต้องรอเวลาในการปรับตัวแต่อายุก็ยังหนุ่มแน่น ถ้าไม่ใช่สองคนนี้เราก็มีลูอิสฮอลที่เป็นดาวรุ่งแล้วนี่หว่า หรือถ้าไม่ใช่ลูอิสฮอลก็มีเอียนแมเซนแบ็กซ้ายดาวรุ่งที่อนาคตก็ยังไม่แน่นอนไม่รู้จะปล่อยยืมตัวต่อหรือขายขาด นับดูเชลซีแบ็กซ้ายที่พอเล่นได้มันสี่คนเลยนะ แล้วก็ไปซื้อดาวรุ่งอายุ สิบเจ็ด มาเข้าชุดเยาวชนอีก แล้วอายุจริงๆอ่ะไม่ได้ห่างกับลูอิสฮอลขนาดนั้นไง ผมก็คิดจะเอาแบ็กซ้ายมากองกันขนาดนั้นเชียวเหรอนะครับเออก็น่าคิดอยู่เหมือนกันแต่ข่าวบอกว่ากำลังจะได้ตัวเลยทีเดียวจ้านะครับอ่ะก่อนจากไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกครั้งนะครับ เริ่มจากนี่เลยครับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับ ฝากโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ด้วยเจ้าของแฟนเชลซีโรงเรียนบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ฝาก Kodcool Perfume ด้วยนะครับ ใครหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันไปจัดกันได้เลยนะครับ ช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย